อ่ะพี่เหมยน้องหยิบบอกเอยยอดหยิบโอเคหยิบแล้ววาง อยู่นี้ เหมยจับเบาๆแล้วจับเบาๆประจันหน้าพี่เหมยเลยทำไร เออเออเอออย่าไปตีพี่เหมย <laughs> นั่น บอกว่าอย่าตีพี่เหมย อ่า เมื่อเจ๊เหมยก็พูดไม่ได้เชียร์ยอดก็พูดไม่ได้แล้วก็เล่นกันยังไงเล่นกันอย่างนั้นใช่ไหม เหมยเท่าไหร่นะขวบ ขวบครึ่ง เชียร์ยอดสิบ สิบเดือน สิบสามวันมาวันนี้วันที่อะไรสิบสอง สิบสองวันจำได้ง่ายหน่อยเกิดวันที่หนึ่ง เหมยไม่ส่งเสียงเลยอะ <laughs> ส่งเสียงตอนร้องอย่างเดียววะ นะ ส่งเสียงไงลูกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อืม โอ้หมุนโชว์หมุนโชว์ หมุนโชว์ไหนหมุนโชว์ดิ หมุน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  อืม
โอ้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 
โอ้หัว หัวโป๊กหัวโป๊ก
อยากลงนอนถ้าอย่างนั้นเนี่ย
นะ
ลูกดูพี่เหมยดิดูพี่เหมยทำไรโอ้
โอ้ทางนี้ก็จะลงนอน
ระวังระวัง เอาเขานอนคว่ำเนี่ย ระวังรถเหล็ก